สนับสนุนโดย King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับคู่นี้แชมป์อย่างสัมพันธ์ชาวศิลป์มาเจอกับฤทธิชัยธวัชชัยไพศาลถือว่าคันนี้ครับเป็นต่อเยอะเลยทีเดียวสำหรับเจ้าโตครับนนท์
โตยูนิคอนครับหรือฤทธิชัยสัมพันธ์ชวสิงห์ครับต้องเจอกับจิวเล็กอย่างฤทธิชัยธวัชชัยไพศาล
จิวเล็ก ศรีสะเกษเจอกับนครปฐมครับจิวเล็กอยู่อยู่ที่ศรีสะเกษเจ้าโตสัมพันธ์อยู่นครปฐมครับ
ครับ นี่ดูลักษณะของ
นี่เชิงเห็นเชิงไหม
เห็นบางเชิงบางเชิงนะ
อ่าไม่ใช่ออกก่อนออกหลังไงแต่หลังมากกว่าสามสิบวิโดนเหมือนกันครับโดนบวกเวลาไปสามสิบวิเหมือนกันเขาบอกว่าห้ามออกช้ากว่าสามวิเออไม่ใช่สามวิไง
ครับ ก็นับหนึ่งสองปังพวดเลยฮะ
เจ้าโตขอชิงครับถ้าเข้ามาพร้อมกันเจ้าโกจะกินอยู่ประมาณสองวิไง
ครับ
อ่า
นี่ดูลักษณะครับรถของสัมพันธ์ชวศิลป์เบอร์หกสิบสามคันนี้จะเป็นปีกนกสี่ล้อนะครับ
ครับ
ในขณะที่รถของจิวเล็กนี่จะเป็นคันแข็งหน้าหลัง
ครับ
นะครับลักษณะตัวรถจะเป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นการขับขี่นี่แน่นอน feeling การขับขี่นี่ต้องให้คุ้นมือครับ
แหมจิวเล็กนี่
แล้วตรงนี้นี่
แล้วคันนำนี่จิวเล็กก็ธรรมดาที่ไหนอยู่ศรีสะเกษซ้อมทุกวันมีสนามซ้อมอยู่ที่สนามบินที่นครเออที่จังหวัดศรีสะเกษนะหนุนนาคู
ที่ อำเภอนาคูกาฬสินธุ์วะนะ
อ่าใช่เอ้ยกาฬสินธุ์ไม่ใช่ไม่ใช่ศรีสะเกษขออภัยจิวเล็กเขาอยู่ศรีสะเกษไม่ใช่อยู่กาฬสินธุ์
แถวๆนั้นกาฬสินธุ์ครับ ครับ อ๋อ
ขออภัยด้วย
ครับ นี่แหละครับตรงนี้ครับสัมพันธ์ชวศิลป์ครับหรือโตยูนิคอนโปรเฟนเดอร์ท้ายขบวนนะ
ลองเชิญนะครับรอบแรกในเกาะอย่างเงี้ยนี่คือสไตล์ของสัมพันธ์ชาวสินครับรอบแรกเนี่ยจะเกาะดูคู่ต่อสู้เหยียบหลักเหยียบธงไหม
เขาเรียกเลยนะถือค้อนนวดถือค้อนนวด
อ่า บี้ให้ลน
ถือค้อนนวดกระท้อนไปเรื่อยๆครับ
บี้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 ให้ขนาดลนไงขนาดจำได้ไหม
บี้ไปเรื่อยนะ บางทีบางสนามบี้ไปบี้มาก็เละคามือเลยฮะตัวเองก็เละอ่าแล้วนี่ตรงนี้มาแล้วสัมพันธ์ชวศิลป์ครับ
อ่า เออ ไม่มีแล้วหลุดแล้วครับรอบที่สองนี่ไปแล้วไม่รอด้วยแล้วครับตอนนี้
คือดูเชิงแล้วว่าจิวเล็กขับไม่มีพลาดแน่นอนเพราะฉะนั้นจะรอช้าอยู่ใยครับ
ไม่พลาด เดี๋ยวอาจจะไปพลาดตรงเรื่องปลด กดนาฬิกาก็ได้ขอหนีก่อนครับจิ๋วเล็กก็บอกว่าไม่มีทางครับหนีไปอย่างนั้นฉันขอติดไปด้วยครับถนน
แล้วขับอย่างนี้นี่จิวเล็กบอกว่าขนมครับไปเรื่อยๆจิวเล็กฤทธิชัยธวัชชัยไพศาลจากจิวเล็กเขาวงกาฬสินธุ์ครับกับสัมพันธ์ชวศิลป์คู่นี้ใครชนะไปเจอชนะครับชนะนั่งรอผู้ชนะอยู่
ครับ
นี่ละฮะไล่เข้ามาน่าจะสบายน่าจะยังไม่ยังยังหายใจลดต้นคออยู่ครับคู่นี้สำหรับ
อย่าอย่าอย่าประมาทจิ๋วเล็กครับแม่มีสนามแข่งที่อำเภอนาคูเจ้าของฟาร์มวัวเป็นร้อยร้อยตัวนี่พละกำลังนี่ไม่ธรรมดาครับถนน
สัมพันธ์ชวศิลป์ ครับ นี่ละทำไปสบายตรงนี้ครับจิวเล็กฤทธิชัยธวัชชัยไพศาลแหมมุมกล้องตรงนี้นี่สาดกันกว้างๆครับ อย่างที่บอกว่าตรงนี้ครับจิวเล็กเองนี่ยังตอนนี้ยังก็นั่งเหนื่อยแล้วเพราะตัวรถของสัมพันธ์ชวศิลป์อาจจะค่อนข้างได้เปลี่ยนเนื่องจากเป็นรถคันใหม่เอี่ยมและที่สำคัญเป็นรถปีกนกอ้าว
อื ม เอาละตอนนี้เอาละทีนี้แหละครับจิ๋วเล็กได้นายครับตีเหมือเหมือแล้วเห็นไหมนะหนุน
โอ้ยจิวเล็กขึ้นมาบทตรงนี้แล้วครับ
เฮ้ยอย่าประมาทอย่ามาน้ำนำด้วยจิ๋วเล็กกาฬสินธุ์กำลังนำอยู่ในขณะนี้ครับถนน
มาเรื่อยๆเลยตรงนี้จิวเล็กครับเกาะนอกมาผ่านตีคู่กันมากับสัมพันธ์ชวศิลป์วัดกันตัวต่อตัวล้อต่อล้อแล้วนี่ครับ
ไม่เคยกลัวศักดิ์ศรีของอดีตแชมป์เลยสำหรับจิ๋วเล็กคันสีชมพูชมพูนี่ เจ้าโตเหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันครับจิวเล็กแรงมาอย่างนี้นี่เจ้าโตเหนื่อยเหมือนกันครับหนุนแล้วก็โค้งสุดท้ายใครจะกดเวลาคล้องเออก่อนกันครับหนุน
ใครชนะก็เจอเอ้ายังไงจิวเล็กตรงนี้วิ่งมากดนาฬิกาก่อนครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยเพราะว่าจิวเล็กไปเหยียบธง
โคโฟมาทีมประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย
อ้าว
ไปเหยียบธงครับสามต้นแล้วก็เจ้าโตเหยียบหนึ่งต้น
ผู้เมื่อกี้หรือเปล่าไปชมตีทอง
เอาละครับแต่โต๊ะ
ครับถนน
ครับ
อยู่วงใจเวียงสาสุราษฎร์ธานีอภิเดชชูประดิษฐ์นี่เป็นสุดยอดจอมยุทธจากภาคใต้นะครับ
ทำให้คู่นี้ต้องมาเจอกันชนะสิริพงศ์ครับเจอกับสัมพันธ์ชวศิลป์ผลคือสัมพันธ์ชวศิลป์นี่ ชนะเข้าไปชิงที่หนึ่งในขณะที่อรรถพลกันสุวรรณนท์เจออภิเดชชูประดิษฐ์อรรถพลโค่นอภิเดชไปได้ทำให้อภิเดชชูประดิษฐ์ต้องลงมาชิงที่สาม
จอมยุทธออฟโรดผู้ยิ่งใหญ่ภาคใต้อยู่ขวามือตามหลังมา ตามหลังชนะสิริพงษ์พีทีมา ทีมอยู่
แหมนะคะ
ครับ
ครับ
งานนี้จอมยุทธจากภาคใต้เริ่มจะมาสู้เครื่องยนต์นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันคุณภาพอย่าง
ชิงที่สามเลยนะครับนนท์ครับหมายเลขยี่สิบแปดอภิเดชชูประดิษฐ์กับ หมายเลขสิบสี่ชานัทสิริพงศ์ครับนนท์นี่คู่ที่ชิงที่สามครับ
พี ทีทีปตท อ่าต้องมาลุ้นกันดู
ชนะสิริพงษ์นี่หลังจากที่เรียกว่าทนแรงกดดันของ
รวมนะ
เซโตสัมพันธ์ไม่ได้ตรงนี้ฮะ
สัมพันธ์
ค่ะตอน
เลย
<laughs>
พีทีทีนำอยู่นะคะอยู่
ต้องลงมาชิงที่สาม
เออ
ที่สองร้อยหกสิบเก้าตามมาด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วเจอใครไม่เจอมาเจอกับเก่งเออเจอกับเดาเอ็กอภิเดชชูประดิษฐ์ครับ
สองร้อยหกสิบสองเป็นของหมายเลขยี่สิบแปดเนี่ยนะคะจาก
เจ้าเอ็กซ์เป็นแชมป์เมื่อสนามโน้นสนามที
สุราษฎร์ธานีค่ะ
ชนะจะเค่ยเป็น
สระแก้วไง
แชมป์ประเทศไทย
ครับ
อ่า
มา
แต่ใจจริงอย่างหนึ่งชนะเองก็ภาวนาเหมือนกันนะบอกว่าอย่าให้อรรถพลลงมาชิงที่สามเลย
สองสามถ้วยนะครับ ส่วนคันหลังนี่ยังนะครับคันอภิเดชชูประดิษฐ์นี่ฝันว่าปีนี้จะเป็นและคะแนนนำมาสองสนามชนะยอมไม่ได้และเขาเป็นจอมบู๊มีระเบิดสุดยอดของภาคใต้นะครับนักสู้ออฟโรดผู้ยิ่งใหญ่
คือเป้าหมายทุกคนอยากจะโค่นหมายเลขห้าสิบห้า ไม่ว่าจะเป็นชลัดคำพึ่งแต่แล้วก็คว่ำไปเกือบคว่ำทั้งคู่อ่ะใช่ไหม
นะ
ค่ะ
ที่เวียงสะนะครับประจำเวียงสะสุราษฎร์ธานี
แต่อย่างที่บอกว่าก็ไม่มีอะไรครับบาดเจ็บเล็กน้อยสำหรับ
คนต้องเอาใจช่วยอภิเดช
ช
ชลัดคำพึ่ง
นะคะไม่รู้เหมือนกัน
ลัดคำพึ่งตอน
แต่ดูแขนนิดหน่อยครับ
ว่าจะงานนี้เนี่ยจะ
ตอนนี้
หายแล้ว
กินแห้วหรือว่าจะกินถ้วยแทน
ก็หายแล้วหายแล้วตอนนี้
แต่
นะคะถ้าเกิดงานนี้พลาด
มาทำงานทำการแล้ว
แต่คุณหมอยังไม่ให้ลงแข่ง
อีกก็คงจะได้กินแห้วกลับบ้านแต่ถ้าเกิด
นะครับ
ก็น่าจะพักได้สักพักหนึ่ง
ว่างานนี้ชนะ
ให้พักผ่อนให้เรียบร้อยก่อน
เอา สามารถที่จะเอาชนะ
ครับ
สำหรับชลัดคำพึ่งเอาแล้ว
ชนะได้เนี่ยก็
ดูดูจังหวะ
คู่นี้ครับ
กินถ้วยเลย
ครับแมนแอนด์แมชชีนะแต่เสียจังหวะไปนิดนึงอภิเดชชูประดิษฐ์เสียจังหวะตอนลงไปเมื่อกี้นี้เกือบดึงพวงมาลัย
หมายถึงว่าหมายถึงเก่งเล็กกับเก่งใหญ่ หมายเลขสิบสี่หรือว่าหนุ่มกว่านะครับไต่เต้ามาจากคันแข็งนะครับแล้ว
ครับ
ไม่อยู่ครับ
ก็ Open B แล้วก็ Open A เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับแล้วมา
เอาละ ถ้าอยู่วงในอย่างนี้แล้วโอ้
ค่ะ
เจอกับหมายเลขยี่สิบแปดนี่
ไม่อยากจะโม้เลยเดี๋ยวดูให้ดีจอมยุทธออฟโรดภาคใต้
อภิเดชชูประดิษฐ์คือจอมบูจากจังหวัด
แต่เดี๋ยวค่ะ
จะสามารถเข้าเส้น
สุราษฎร์ธานี
แล้วที่สำคัญตอนนี้ใน
ชัยได้
เหรอ
สนามฝนเริ่มตกลงมาหนาเม็ดเกมเริ่ม
ถ้าอยู่วงในในรอบสองเนี่ย
เคยดูไหมกระต่าย
เปลี่ยนครับจาก
อ่
กับเต่า
ทางแห้งตอนนี้เริ่มจะขยับ
า
อ่ะปล่อยให้เต่าไป
เป็นทางเลรุ่นร่วนแล้ว
ปล่อยให้เต่าคลานไปก่อนเดี๋ยวกระต่ายกระต่ายจะลงตาม
โอ้แล้วตรงนี้ครับขึ้นบ่อโดดขึ้นมาสวยครับ
เน่ชนะอะควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วพีทีมามาทีม
สำหรับรถของชนะสิริพงษ์และ
เริ่มเริ่มหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วอภิเดชชูประดิษฐ์หนีแล้ว
อภิเดชชูประดิษฐ์
อืมแท็กค่อนข้างจะลื่นครับหนุนฝนไปโปรยอย่างที่หนุนบอกเมื่อสักครู่นี้
ครับเห็นไหม เห็นไหมคำทำนายว่ายังไง
อ่ะไม่เป็นไรเราเราเอาใจช่วยอภิเดชให้
เริ่มปล่อยปล่อยไขพลาดใครโดนเชือกโดนหลักนี่จะโดนบวกสิบห้าวิต่อหนึ่งจุดนะครับ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแห้วกลับบ้าน นะคะแทนที่จะกินแห้ว
โอ้โห
เพราะนั้นนักแข่งก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย
ขอเปลี่ยนเป็นกินโต๊ะจีนแล้วกันนะคะหมายเลขยี่สิบแปด
เรียกว่ากินอิ่มกัน
น่าจะอ้าว
เนี่ยนะคะ
เลยทีเดียวถ้าโดนเป็นหลักนึงนี่
มาคันจะได้ชนะ
สิบห้าวิ
ชนะ รวบรวมกำลัง
นะ
จุดละสิบห้าวิ
ดีๆทั้งหมดนะพยายามจะเข้ามาแต่ว่า
ไล่ขึ้นมาตรงนี้ครับสำหรับโอ้มาก็นั่งไกลครับสำหรับอภิเดชชูประดิษฐ์
แต่ว่าอภิเดชชูประดิษฐ์อยู่วงในครับแมนแอนด์แมชชีนอ้าวทิ้งห่างเลยทีนี้ ทิ้งห่างเลย
มาเรียกว่าโตโถ
บอกแล้วไงนี่คือนักแข่งจอมบู
อุ้ยนะคะผู้สนับสนุนเนี่ย
ครับ
จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
รายการของเราตอนนี้ก็ยังลุ้น
โอ้ย
แล้วก็จังหวัด
กันอยู่เนี่ยนะคะ
ระยองก็ส่งหมายเลขสิบสี่เข้ามานี่ก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยครับและ
ชนะนี่ลงไปเมื่อกี้นี่กระแทกลงไปแบบนี้
ครับ
ด้วย
ถ้าหากว่าแตะเบรกลื่นไปแตะเบรกนี่ตีลังกาทันทีนะครับ
ศักดิ์ศรีของแชมป์เมื่อสนามที่แล้วที่
ค่ะ
แต่ว่ายังรอดอยู่ครับ
สระแก้วนี่เอาละครับ
ครับ
กับดักยังทำอะไรไม่ได้นะครับ
แล้วทันได้ด้วยหนุนทันแล้วด้วยเอาแล้วเหมอเหมออย่างนี้เขาเรียกเหมอเหมอ
เอามาแล้วโค้งแปดสำคัญเอาคุณชาชัยอยู่ไหนพูด
หัวมือ
ธนัทสิริพงษ์ได้ในซ้ายตรงนี้ครับ
ของผมนำหน้า
แล้วก็เสมอกันตรงนี้ครับ
หมายเลขสิบ
ขอโทษนำหน้า
นี่
สี่กับยี่สิบแปดนะคะแม่
ไล่เข้ามาแล้ว
ไล่เข้ามานี่ครับรถของชนะสิริ
นะคะ
แต่ว่าอยู่วงนอกแล้วตอนนี้
พงษ์นี่เป็นรถปีกนกหน้าคานแข็ง
อ่ะ
มีปัญหาแล้ว
หลังนะครับในขณะที่
ชนะ
รถของอภิเดชชูประดิษฐ์นี่เป็นคานแข็งหน้าหลัง
สิริพงษ์ไอ้หนุ่มกองอินพีทีทีมาทีม
สิบจุดสามศูนย์ ครับเวลาของอภิเดชชูประดิษฐ์ครับ
สิบวิแค่กระพริบตาเท่านั้น เอ้าเดี๋ยวพักกันสักครู่ เดี๋ยวเรามาชมคู่ชิงชนะเลิศครับ รายการ World of Speed นำเสนอ